ที่มันที่เขาบอกเป็นรอยบุ๋มๆอ่ะ
เออ
นั่นแหละตรงนั้น dimple ใช่ไหม
Dimple
ครับ
ให้โดนให้มองที่ รอยบุ๋ม dimple อันเดียวนั่นเองมองฮะมันอาจจะไม่เห็นหรือไม่เห็นเลย
อืม
อ่าแต่ความรู้สึก
แต่ว่า
เซน
อ่า
อ่า
เซน
อ่า
แต่บอกตัวเองว่า มองให้เห็น จริงๆมันมองไม่เห็นหรอก
ครับ
อืม
ซ้อมไปเยอะนะฮะเดี๋ยวเก่งเหมือนเขาเองโหดบ้างฮาบ้างครับอย่างอื่นไม่เท่าไหร่แต่ของพังนี่สิไปดูฮะ
โหดบ้างฮาบ้าง
ดูคนนี้ครับเอาตะกร้าผ้ามาครับแหมคิดว่าเป็น
เจ็บ อ้าว
นึกว่าตะกร้าจะพังที่ไหนได้
เต็มผนังเลย
โอ้
ผนัง
ผนังพังฮะดูอีกครั้งหัว
โอ
โอ้
นะฮะพี่
้
อ้า
หัวฮะ
ไม่ใช่ตะกร้า
แตกไหมนะไม่แตกฮะ
วเต็มผนังเลย
อืม
แต่ต้องเข้า เอ็ม อาร์ ไอ แน่ๆฮะโอ้โหอันตรายฮะ
รองพื้น
โอ้โห
ผนังเป็นรูเลยดูคนนี้ครับแม่
เจ็บ
ใส่เครื่องคล้ายๆกับเป็นใส่เครื่องวี
เอาไว้
อาร์ ครับเป็นแบบเหมือนวี
เละกับ
อาร์ Reality ฮะ
เละเทะเละตุ๊บเป๊ะเลย
อืม
ทะลุเลยครับตะกี้ผนังบ้านนะสอยเข้าไปดูพ่อคนนี้ครับขี่จักรยานมา
เละมาก
อืม
ครับโอ้โห เธอครับเบรกกันเบรกด้วยรถครับแล้วหน้าครับลงไปที่กระโปรงฮะ
โอ้โห
ไอ้ที่พังนี่รถเริ่มหน้าด้วยนะหน้าพังนะ
ไม่รู้ฟันเป็นยังไงบ้างฮะ
หงายหน้า
พัดลมบ้างเนี่ย
เละหงายไส้
ดูพ่อหนุ่มคนนี้ครับไม้เบสบอลครับเหวี่ยงไปแล้วครับ
โอ้โห
บิดไปโดนพัดลม
ไปโดนหลอดไฟครับจังหวะ จังหวะคืนไม้มาโอ้โหหลอดดีไม่โดนหัวอันตรายมากอัน
อือหือ
อย่าหาทำ
นี้ฮะเป็นรั้วครับรั้ว
ไม่ข้าง
โอ้
ไม้ครับแม่น้ำหนักครับ
หัวเละเลย
หักนะสิ
ดูอีกครั้งครับมือเท้ามันมันหนักครับอุ้ยผีไปทิ่ม
แล้วคือ มือไม่ดีเลยเท้าไม่ดีแล้ว
อือหือ
อันตรายฮะอันตรายมากน่ากลัวอันนี้ฮะกระโดดโอ้โห จะยืนทำเท่ครับ กะว่ายืนหล่อครับเก้าอี้เอ่อโต๊ะหักเลยฮะ
ไปไม่ทันแล้ว
ดูครับอันนี้ฮะตีแล้วมันหลุดจากไอ้ที่ต่อไปครับไอ้ส่วนที่ตีครับแล้วมันไปโดนทีวีครับ
โต๊ะเลย
อืมเป็นรอยต่อพอดีเนี่ย
ดูทรงแล้วน่าจะประมาณหกสิบห้านิ้วฮะ มีสามหมื่นนะฮะตอน
เละเลย
เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนทีวีใหม่พ่อห้ามมันไม่ทันฮะ
อืม
อ่ะแจกเสื้อลีดอีกสองตัวที่เคยคุณผู้ชมเข้าไปตอบคำถามในแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทใน Facebook คุณนะครับแล้วก็รอลุ้นนะฮะ
ขอ
ไปขึ้นเครื่องมาครับพี่
ขอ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 คำถามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พ่อห้ามไม่ทันแต่อันนี้ไม่ห้าม
ขอคำถาม
อันนี้ไม่ห้ามไปเลย
ไม่ห้าม
ขอขอขอคำถามนะ
ไปขึ้น ไปขึ้นเครื่องมาฮะจังหวะที่เครื่องเนี่ย
ขอขอขอคำถาม
เขาคาดหวังอีกละ
เอ้า
มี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 ผู้เอ่อผู้จัดการเจอแบบผู้จัดการเล่นกีฬาเจอกันบอกพากุ้ง ผมชอบมากเลยตอนจบอ่ะเนี่ยผมเอาไปเล่นกับลูกลูกน้องที่ออฟฟิศอ่ะอุ้ยฮาทุกอาทิตย์เลยนี่การันตีเออทุกอาทิตย์เนี่ยมีเราสองคนอคติ
ทุกอาทิตย์
ผมไปขึ้นเครื่องพี่เครื่องบินพี่จังหวะเครื่องขึ้นเนี่ยก็จะกัปตันก็จะส่งเสียงแบบว่า take off take off อะไรเงี้ย
อ่า
อ่าแล้วก็แบบอยู่ๆเขาลืมปิดไมค์ครับเขาลืมปิดไมค์แล้วก็ได้ยินเสียงเขาคุยกับผู้ช่วยนักบินน่ะ
เจ๊กอบเจ๊กอบ ไป โอ้ยลัด
อ่า
ไอ้น้องเดี๋ยวเครื่องขึ้นเสร็จนะ
หูดวกเละเลย
เดี๋ยว ไปเอาเครื่องดื่มมาเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาพี่จะจัดแอร์ นี่
เออ
แอร์โฮสเตสต่างหากเล่า
หลุดออกมาอย่างนี้เลยหลุดออกมาห้องโดยสารได้ยินกันหมด
อืม
มา
เลย
อ่า
บุกเลย
แอร์แอร์เขาอยู่ในเครื่องไงเขาก็ได้ยินไงเขา
อ่าลูกเรือลูกเรือ
ลูกแอร์เนี่ยเขาเขาอยู่ข้างหลังไงเขาต้องรีบวิ่งมาจะบอกกัปตันไงเขาก็รีบวิ่งมาปุ๊บเขาไปสะดุดขาป้าคนหนึ่งอะล้มอะ
อ่าอ่า อ่า
ป้าเขาบอกแอร์บอกโอ้ยหนูเดี๋ยวเขาไปเอาเครื่องดื่มก่อนไม่ต้องรีบลูก เดี๋ยวเขาเอาเครื่องดื่มแป๊บนึงไม่ต้องรีบลูกแหมรีบซะล้มรีบซะล้มเลยอืมไม่ต้องรีบแป๊บเดียว
รีบไปหากัปตัน รีบไปหากัปตัน
ป้าเข้าใจหัวหัวอก
กัปตัน
เป็นไงฮะนี่พอพอพอได้ พอได้ผมรู้เขาบอกพอได้พอได้แล้ว
อืมพอได้แล้ว
พอได้แล้ว
พอได้นี่คือพอได้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ฮะ